สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีตอนเย็นๆ นะคะ สวัสดีตอนเย็น วันนี้ก็ออกมาเบิ่งสวนมันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาชมธรรมชาติ ออกมาชมวิวนะคะ ชมวิวธรรมชาติ อยู่สวนมันสำปะหลังของเรานี่แหละค่ะ แต่กะบ่ทัน จักหน่อยนี่กะเก็บเกี่ยวมันเสร็จก็จะปลูกกระต๊อบน้อยอยู่ <laughs> สร้างกระต๊อบน้อยอยู่ มันจะได้ติดริมถนนใหญ่ จะได้มีวิวธรรมชาติ มีวิว มีสถานที่ปลูกผักเยอะๆ เนาะ ออกมาอยู่สวน อยู่ไฮ่อยู่นาสิ แล้วจะมีสถานที่ มีบ่อนปลูกผักปลูกหญ้าเยอะๆ มีหยังหลายๆ มีบ่อนปลูก มีสวนปลูกผักหลายๆ แล้วก็โล่งพร้อม บ่ต้องไป มันก็งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย รอดูตอนเก็บเกี่ยวนะคะ ประมาณเดือนธันวา พฤศจิกา ธันวานี่ล่ะ ธันวาได้ก็ได้เก็บแล้วนี่ ว่าหัวนางสิใหญ่ส่ำใด สิดก แล้วก็สิได้หลายบ่ เดือนธันวาคมนะคะ เราจะได้เก็บมัน ไก่เริ่มมีฮอยไก่เขี่ยแล้วเด้อ โอ้ย ฮอยไก่เขี่ย ปรีชากำลังสีดมันอยู่จ้ะ ให้อาหารทางใบนิดนึง เพื่อได้หัว มันก็งามอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ จักหน่อยนี่กะสิได้มาปลูกกระต๊อบน้อยอยู่นี่แหละเนาะ อยู่แถวนี้แหละนี่ อันนี้ก็สิเป็นถนนใหญ่ หลังจากที่เก็บกู้มันแล้วก็สิมาปลูกเถียงนาน้อยคอยรักอยู่ค่ะ เถียงนาน้อย นาต้อยแล้วก็เถียงนาน้อย อ้ายนาต้อยเถียงนาน้อยให้ไผมานำ เพราะว่าอยากออกไปอยู่นอก กว่าอยู่ในบ้านมันแออัด บ้านจากที่ๆ กันแน่เนาะ ออกไปอยู่นอกก็สิมีแต่เฮือนเฮาโล่งๆ แต่ว่าพี่สะใภ้เพิ่นก็นอนอยู่เถียงนาอยู่นู่น นางก็สิมาปลูกกระต๊อบนอนอยู่นี่แหละ แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบัวจ้า อันนี้มัน 4 เดือนนะคะ 4 เดือน บ่าวปีชากำลังสีดมัน พี่น้องเอ้ย นี่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาชมธรรมชาติจ้า นี่ก็คือท้องไร่ท้องนานะคะ ว่าสิไปใส่เบ็ดกบก็บ่ได้ใส่จักเทื่อ ย้อนฝนตกอยู่ซุมื้อ คันมันบ่แดดแล้วกบมันบ่กินเบ็ดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สินอนเร็วแน่ มื้ออื่นต้องตื่นแต่ประมาณตี 1 ตี 2 เพราะว่าต้องตื่นมาย้ายห่อข้าว เตรียมห่อข้าวแล้วก็ย้ายห่อข้าว ตอนนี้ก็ออกมาสวนมันกับบ่าวปีชา บ่าวปีชาเพิ่นออกมาฉีดมัน ก็เลยออกมานำเพิ่น ก็เลยออกมาเดินชมสวนมันอายุ 4-5 เดือนของเรา งามโพดโพ แต่ต้องรอดูผลผลิตเด้อ สาธุ ขอให้ได้ผลผลิตหลายๆ พอได้ใช้หนี้ใช้สิน ว่าดีก็ลงทุนจ้างรถมาก่นร่องมาไถก็เบิดไปตั้ง 5-6 หมื่น ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุดกระครับระพี ขอให้รวย ขอให้รวย บ่เคยไปเบิ่งไอ้หมากอึปลูกไว้ตั้งแต่โดนนะ จักเป็นหมากบ่เป็น เคยไปเบิ่ง มันก็ล้มหลายอยู่เด้อพี่น้อง สวยเกินมันก็ล้ม สวยเกินก็ล้มนะคะ มันสวยเกินก็ล้มค่ะ หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง 5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษภัยรักทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำเสียยังดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า โอ้ย บรรยากาศยามแลงดีดี ดีเวอร์พี่น้อง ดีเวอร์เวิร์นนี่ค่ะ สิให้เบิ่งสวยสถานที่ปลูกมัน เดิ่นนาง บ่อนที่เราจะมาอาศัยอยู่ติดถนนใหญ่ ไปมาด้วยความเต็มใจ นี่จ้ะ อันนั้นก็สิเป็นถนนใหญ่นะคะ บ่าวปีซ่ากำลังสีดมันอยู่ สีดเฉพาะที่สวนริมถนนแหละ บำรุงแต่สวนริมถนน เพราะว่าอยากได้ลำมัน ส่วนข้างในนี่ก็ปล่อยไปเลยค่ะ แต่ก็สวยนะคะ สวยมากมาย นี่ค่ะ ข้างในประมาณ 10 กว่าไร่ ติดถนนประมาณ 3 ไร่ นี่มาด้วยความ อันนี้พี่ชายเพิ่นเอาไว้ปล่อยงัวก็เลยเป็นเดิ่น แต่จะพอลาก็จะได้มาจกหนองเฮ็ดเป็นหนองบัวแล้วล่ะ จะไถเป็นหนองบัวจ้า ได้เงินแล้วก็สิเริ่มเฮ็ดเลยค่ะ หนองบัวนะคะ ปะเดดินแคมทางพอสิได้แบบว่า ขายดอกบัวไปด้วย แล้วก็ชมวิวจากดอกบัวไปด้วย อันนี้มันสวนนี่ปลูกก่อนหมู่ <laughs> ปะแล้ว ถาก้นอย่างเดียว เพราะว่ามันปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาพุ้นน่ะ จนมันพอถอนแล้วล่ะ 6-7 เดือนแล้ว มัน 6 เดือน ปลูกปลายเดือนกุมภา ก็ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติละค่ะ ถากถอนอย่างเดียวค่ะ หญ้าก็สิหลายๆ แหน่จักหน่อย มันอายุเยอะแล้ว รอถอนอย่างเดียว มันคือสวนมันสำปะหลัง ดอกไม้ในป่าช้า โอ้ย ยังหลายเนาะ เป็ดไก่ ดอกไม้ในป่าช้า อันนี้ก็สิเป็นเถียงนานะคะ เถียงนาพี่ชายคนโตนั่นเอง อ้ายผู้ใหญ่ค่ะ เพิ่นก็สินอนนา แต่บ่มีไฟฟ้าดอก เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวคันพอลามาอยู่ก็สิเอาไฟฟ้าเข้านะคะ ต่อจากไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ดอกไม้ในป่าช้า มาด้วยความเต็มใจ ฮะ เออ บ่ได้ อยากได้ลำมันนะ ย่านบ่ได้ลำปลูก บำรุงเอาแต่สวนนอกอีกแล้ว พี่นางมันปลูกกล้วย ปี๊บ ดอกไม้ในป่า อันนี้บรรยากาศเถียงนาพี่สะใภ้นะคะพี่น้อง เถียงนาพาสุข บรรยากาศยามแลง ไอ้เพิ่นกำลังปลูกต้นกล้วยพี่สะใภ้ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ เป่าปีซ่าแล้วล่ะบ่เนาะ ดอกไม้ป่าช้า ไปมาด้วยความเต็มใจ บรรยากาศริมถนนใหญ่ ถนนหลัก ถนนริมแม่น้ำโขงเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นบ่อนที่นางใฝ่ฝันสิออกมาสร้างกระต๊อบน้อย หรือว่าสร้างตูบน้อยอยู่นะคะ ก็สิสร้างเป็นเฮือนเป็นซานคือหมู่ก็คือสิบ่มีเงินหลายปานนั้นดอกค่ะ ก็สิมาปลูกกระต๊อบน้อยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่แหละค่ะ พอได้อยู่พอได้เซา สิอยู่หรูหราก็บ่ได้ดอกค่ะ อยู่พอประมาณ โอ้ย มันอีหยังคือต้นงามแท้อยู่นี่ ต้นสีเหลืองๆ พันธุ์อีหยังวะ เหมือนมันต้นบ่ มันกำลังงาม งามอีหลีมันนะพี่น้อง มัน 4 เดือน ในบ่อนนี้สัตว์คัก สนนี่สัตว์คักอีหลี ปี๊บ มุมนี้ก็สวย มันสวยมากเลย แต่ไม่รู้ว่าหัวจะสวยเหมือนต้นไหมคะ นี่ค่ะ ลำต้นมันสวยมาก มัน 4 เดือน นี่ค่ะ ดอกไม้ในป่าช้า พี่ มันงามอีหลี งามอหลอ พันธุ์อิหยัง เพิ่นเอิ้นพันธุ์เต่างอย เอิ้นบ่คือกันกับไทยดอกค่ะ แปลว่าเอาพันธุ์มาตั้งแต่บ้านแม่น้องตี้พุ้นนะ ลำละ 1,000 กีบ หรือว่าลำละบาทปลาย 2 บาทนี่แหละ ซื้อเบิดหลายพันเติบ ค่ารถไปเอาอีก ก็กำลังงามเนาะ ธรรมชาติยามแลงก็สิงามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถนนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นสวนมัน สีแต่โดนหักก็ได้ครึ่งหนึ่ง ดอกไม้ในป่าช้า โอ้ย งัวบ่ได้เข้ามากินมันข่อยอีกแล้ว หัวเดี๋ยวเอาบ่อยู่ ต้องมาเฮ็ดรั้วใหม่ล่ะค่ะ บ่อนนี้แฮ่งงาม บ่อนขี้ดินไฟไหม้ บ่อนขี้ดินไฟไหม้ เจ้าฟ้าวไปไสน้อ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าเด้อค่ะ ก็สิใส่ท่อ ทางเข้าก็เริ่มเจาะเจือนลงแล้ว เริ่มเจาะเจือนแล้ว แล้วก็พอฮอดมื้อปลูกมัน เฮาก็สิมาเฮ็ดไอ้ตูบน้อยอยู่ริมถนน เพื่อได้หาของปรุงของป่ามาขาย อันนี้คือสิ่งที่เราคิดไว้นะคะ แต่ก็รอดูไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวตกเหลือเกิน จักสิรอดฮอดมื้อใดนะคะ อยู่ไปเรื่อยๆแหละค่ะ เอาพี่น้อง ขอบคุณสุขุสุขคนที่เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้ออื่นพบพ้อกันกับทีมงานสี่สาวเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า มานี่ก็สิได้อำลาพาจากเด้อจ้าพี่น้องค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศยามแลง 6 โมงแลงก็ครึ้ม พอดีงามเนาะ ค่ำมานี่ โอ้ย พอไปว่ามาแล้วก็อยากได้เฮือนไวๆ ได้อยากมีเงินเด้ สร้างบ้านไวๆ บรรยากาศมันดีได้อยู่ แต่ว่าเฮาอยู่นอกบ้านแล้วเฮาอยู่แบบว่ากับสวนกับธรรมชาตินะ มันสิงาม มันสิแบบสดชื่น คนกรุง คนเมืองกรุงก็สิอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะ รอไปก่อน จะได้ก็สู้ต่อไปจ้าพี่น้องจ้า จะได้ก็ขอบคุณสุขุสุขคนที่เป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งและขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ มื้ออื่นก็พบพ้อกับทีมงานสุคนสิได้มารวมตัวกันที่บ้านพอลล่า แล้วก็สิได้ลงไปแจกโรงทานเนาะจ้า จะได้ก็ขอบคุณผู้ที่ร่วมเฮ็ดบุญมาเนาะ ว่าสิเป็นเอื้อยไข่แก้วเนาะ แล้วก็อีกหลายๆคน ขอบคุณเอื้อยไข่แก้ว คุณคำมน พี่จัน แล้วก็อีกหลายๆภาคส่วน หลายทาง เดี๋ยวมื้ออื่นนั่นแหละสิได้ส่งรายชื่อให้ทางอดีตเพิ่นเนาะ รอให้อำมาลามาก่อน ว่าทางสายอำมาลาก็หลาย มีแต่เจ้าภาพใหญ่ๆ แล้วก็ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นางรู้สึกว่านางหน้าอิ่มอีกแล้วเนาะ